สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้พามาตกปลาที่คุ้มเกล้ามีนบุรีครับทริปน้าคณินนะครับค่าคัน 850 บาทครับผมวันนี้ก็มากับน้าเอกยักษ์ยิ้มนะครับผม แล้วก็น้ามนัสนะครับผม ก็น้ามนัสแยกไปตกอีกที่หนึ่งผมนั่งกับน้าเอกนะครับ เริ่มตกอ่อยเหยื่อก่อนนะครับผมวันนี้ใช้ Handling Guide ระยะ 3.6 นะครับเวท 5.5 เฮดสายเมนเบอร์ 4 สายชิ่งเบอร์ 1 ถัก 12 นะครับตัวเบ็ดเบอร์ 1 นะครับไฮเกรดวัดจังครับผม วันนี้ก็มีทั้งหมดประมาณ 80 สายนะครับจองไว้100 กว่าสายก็ยกไปบ้างนะครับผมเหลือ 80 นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตกนะผมอ่อยเหยื่อนะครับผมสไตล์การตกวันนี้ตั้งแผนไว้ 3 แผนนะครับอันดับแรกตกไม้ตายเบาครับผม แล้วก็ เป็นทุ่นลอยนะครับกรณีปลาลอยนะครับผม แล้วก็ตกรังอันดับสุดท้ายนะครับผมถ้าปลามันไม่ค่อยกินก็เปลี่ยนมาตกรังนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม มาเริ่มตกเลยครับ
เอาละ ตัวแรกมา เต็มปาก สวยงามครับ สวยๆครับ สวยงามครับ โอ้ยเด็กเด็กเด็ก เด็ก
ตอนนี้แบบครึ่งด้วย
เกี่ยวไม่ว่า เออนั่น
นี่มัน
สวยงามครับ เต็มตาครับตัวนี้ สวยๆแล้วครับฮัลโหลครับ
แม่ขึ้นเป็นโลเอาตัวเป็นโลให้มันกิน
สวยงามครับ
พอแล้ว
สวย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 ครับ ไซโลครับ หนักแล้วครับตัวนี้ สวยงามครับไซโล
ผลงานน้าเอกวันนี้นะผมก็ได้อยู่นะครับผม น่าจะสวยงามอยู่นะครับผม นี่ครับน้าเอกจะยิ้มครับผมสุดยอด มาดูผลงานวันนี้ครับผมวันนี้ใช้เหยื่อเกตวัดจังนะครับ แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็คันชิงหลิว Handling Guide ระยะ 3.6 เวท 5.5 เฮดสายเมนเบอร์ 4 สายชิ่ง PE 1 ถัก 12 ตัวเบ็ดเบอร์ 4 ครับวันนี้เช้าตกไม้ตายเบานะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นลัง ใส่สายเขาให้ลง2คันก็ตก2ชิงยกได้ผม มาดูผลงานครับทริปน้าคณิน ค่าคัน950 บาทลดเหลือ850 บาทครับ รอดหรือเปล่าครับวันนี้ เอาปะ
เอาใส่ไหนเนี่ยเอามาถ่ายก่อนใช่ไหม
เอาถ่ายผมเดี๋ยวผมจะดึง
เดี๋ยว
ผมไม่หนักเท่าไหร่แล้วมั้ง
จับยัง
ผลงานวันนี้ครับผมก็เดือดอยู่พักหนึ่งก็เงียบไปนะครับผม ก็เสมอตัวครับคุ้มค่าคัน